ฮัลโหล วันนี้เราก็จะไปเที่ยวเชียงแสนกันนะคะ เก็บภาพบรรยากาศถนนมาฝากนะคะ ถนนนี้วิ่งจากสนามบินนะคะ แล้วก็เข้าตรงแยกป่าซางวิวัฒน์นะคะ เราก็ใช้ถนนเส้น 1063 นะคะ วิ่งตรงไปเรื่อยๆ ก็จะไปเจอสุดที่ 1290 ก็แยกเข้าเชียงแสนนะคะ เราก็จะพาไปเที่ยววัดพระธาตุผาเงากันค่ะ จากวัดพระธาตุผาเงานะคะ เราก็จะขับรถเลาะริมให้ดูแม่น้ำโขงสักนิดนึงก่อนกลับบ้านนะคะ คลิปนี้นะคะเราก็อยู่กันในเดือนพฤศจิกายน 64 นะคะ ถ่ายให้ดูบรรยากาศของถนนนะคะ ถนนจังหวัดเชียงรายนะคะ เป็นเส้นทางถนน 1063 จากสนามบินเชียงรายนะคะ วิ่งไปสู่เชียงแสนได้ถนนดีมากนะคะ ก็เชิญชวนทุกคนมาเที่ยวได้นะคะ ตรงนี้ก็ประมาณกิโลเมตรที่ 36 แล้วนะคะ จากป้ายบอกทางข้างขวามือเมื่อกี้นี้นะคะที่เห็น เราก็ถ่ายให้ดูบรรยากาศนะคะ ระหว่างทางนะคะ นั่งรถไปด้วยกันนะคะ ถนนโล่งสบายเลยค่ะ ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เริ่มมากันบ้างแล้วนะคะ นิดๆหน่อยๆก็เริ่มมากันแล้วนะคะ จากสนามบินเชียงรายนะคะ วิ่งมาแป๊บเดียวนะคะ ก็ถึงวัดพระธาตุผาเงาที่อำเภอเชียงแสนแล้วค่ะ แวะกราบพระธาตุผาเงานะคะ แล้วก็ขึ้นมาชมวิวค่ะ ขึ้นมาข้างบนนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นวิวแม่น้ำโขงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทัศนียภาพแม่น้ำโขงนะคะ ที่เรามองจากวัดพระธาตุผาเงาค่ะ บรรยากาศสวยๆนะคะ เป็นแม่น้ำโขงนะคะ ที่อยู่ข้างหน้านี้คือแม่น้ำโขงนะคะ ฝั่งตรงข้ามที่เห็นก็จะเป็นประเทศลาวนะคะ บรรยากาศนะคะ สวยมาก ทอดยาวนะคะ เห็นแม่น้ำโขงทอดยาวนะคะ คดเคี้ยวไปมาค่ะ จุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็อยู่บนวัดพระธาตุผาเงานะคะ พระธาตุผาเงานี้นะคะ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองเชียงแสนนะคะ มีหลวงพ่อผาเงา ซึ่งมีอายุ 1,000 กว่าปีนะคะ ถ้าใครมีโอกาสมาเที่ยว ลองแวะมาดูนะคะ สวยงามมากๆ หลวงพ่อผาเงานะคะ ที่เห็นข้างหน้านี้เลยค่ะ จากวัดพระธาตุผาเงานะคะ เราก็ขับรถออกมานะคะ เลาะริมเมืองนะคะ ขวามือก็จะเป็นแม่น้ำโขงที่เราเห็นแต่ไกลเมื่อกี้นี้นะคะ ซ้ายมือนี้ก็จะเป็นชุมชนในเมืองนะคะ ขับรถให้ดูบรรยากาศนะคะ เผื่อใครบ้านอยู่ไกลก็จะได้หายคิดถึง หรือถ้าใครยังไม่เคยมาก็ขับรถนั่งเล่นไปด้วยกันนะคะ ซ้ายขวาปกติถ้าเป็นช่วงที่ไม่มีโควิดนะคะ แถวนี้ก็จะคึกคักคึกคักนะคะ แต่ด้วยเศรษฐกิจนะคะ สถานการณ์โควิดนะคะ แถวนี้ก็จะเงียบกันไปหมดนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นซ้ายมือนี้แยกเข้าจังหวัดเชียงรายเข้าตัวเมืองได้นะคะ มุมซ้ายที่เห็นจะเป็นสถานีตำรวจเชียงแสนนะคะ แล้วถัดไปก็จะเป็นที่ว่าการอำเภอนะคะ ที่ว่าการอำเภอเนี่ยหลังคาสีน้ำเงินนี่คือที่ว่าการอำเภอนะคะ ตรงนี้เราก็ขับรถที่ดูบรรยากาศกันค่ะ มาถึงตรงนี้นะคะ ใครหิวแวะกินนี่เลยค่ะ อาหารจีนนะคะ ร้านเซี่ยงไฮ้ค่ะ ร้านเซี่ยงไฮ้ ป้ายแดงๆซ้ายมือนี้เลยนะคะ มีเสี่ยวหลงเปาค่ะ ใครชอบแวะทานได้ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศริมแม่น้ำโขงนะคะ จะมีสตรีทฟู้ดเยอะแยะ มาดูตะวันตกดินที่เวียงเชียงแสนนะคะ ณ ริมแม่น้ำโขง บรรยากาศโรแมนติกสุดๆ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ